น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นามด้วยเสียงเกล้า ข้าพเจ้าชื่อโยธันยพัตค่ะ บ้านเกิดอยู่สกลนครนะคะ แต่ตอนนี้มาสร้างครอบครัวอยู่เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ได้ทำคลิปวิดีโอ และยินดีให้นำคลิปนี้ไปเผยแผ่ และยินยอมให้ใช้รูปข้อมูลและเสียงคลิปวิดีโอนี้เป็นสื่อในกลุ่มปัญญาวิมุตติเพื่อเผยแผ่ธรรมนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ข้อมูลส่วนตัวจากประสบการณ์นะคะ ก่อนเข้ามาเจอพระอาจารย์ค่ะ เกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่ชอบทำบุญนะคะ ใส่บาตรให้เห็นตั้งแต่เด็กๆค่ะ มันก็จะซึมซับตั้งแต่เด็กๆ ก่อนไปโรงเรียนทุกวันนะคะ ต้องได้ใส่บาตร เมื่อจำความได้ค่ะ ก็มีสภาวะหนึ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นเป็นสภาวะที่ไม่ชอบมากๆเลยค่ะ คือเวลาร้องไห้เสียใจเนี่ยค่ะ ตัวจะพองใหญ่นิ่ม ในทะเลทรายกว้างๆ กว้างมากๆ ตัวจะขยายจนเต็มทะเลทรายเลยนะคะ ที่มันใหญ่มากๆเนี่ยค่ะ มันใหญ่ขนาดไหนบอกไม่ถูกนะคะ มันจะมีสภาวะอยู่แบบนี้เนืองๆค่ะ ถ้าร้องไห้เสียใจ และสภาวะนี้มันก็จะหายไปเลยค่ะ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ ว่ามันหายไปตอนไหนนะคะ หลังที่จากแม่เสียชีวิตไปนะคะ ก็เสียใจมากค่ะ แม่ก็บอกว่าถ้าลูกจะปฏิบัติธรรม ลูกไม่ต้องไปวัดก็ได้นะ แม่บอกประมาณนี้ค่ะ อยู่บ้านเราเนี่ยก็ปฏิบัติธรรมได้ ก็จำแม่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ขอแวะเล่าเรื่องแม่นิดนึงนะคะว่าแม่เขาจะปฏิบัติธรรมตั้งแต่จำความได้ค่ะ แม่ปฏิบัติธรรมมา หลังที่จากแม่ไปวัดเสร็จแล้วแม่ก็จะมาทำปฏิบัติเองที่บ้าน คือสวดมนต์นั่งสมาธิแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดินจงกรม แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างของแกค่ะ มันก็จะซึมซับค่ะ เห็นแกทำแบบนี้บ่อยๆ มันก็จะซึมซับ ซึมซับไปเรื่อยๆค่ะ โดยไม่รู้ตัวไปเลยนะคะ ต่อนะคะ เมื่อแม่เสียแล้วก็เสียใจมากค่ะ มันแวบขึ้นมานะคะว่าแม่ไปนิพพานแล้ว ถ้าเราไม่ปฏิบัติเหมือนแม่ เราก็จะไม่ได้เจอแม่ค่ะ ในเมืองนิพพานค่ะ ที่แม่ไปค่ะ ก็เลยเริ่มปฏิบัติมานะคะ แรกๆก็เริ่มสวดมนต์นั่งสมาธิค่ะ ก็จะทำอยู่แบบนี้ก็นานค่ะ ประมาณปีกว่าๆเหมือนกันนะคะ หลังจากสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็มันไม่มีความสงบ ในสงบเลยสักครั้งเดียวค่ะ มันก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะนั่งสมาธิ ปกตินี่แหละมันก็มีแวบขึ้นมาแบบ นั่งอยู่ดีๆแล้วมันก็มีแบบเหมือนมีใครไม่รู้มาดึงร่างเราออกจาก ดึงแบบดึงจิตหรือว่าอะไรนี่แหละค่ะออกมาเป็นเงาเราค่ะข้างนอกแล้วก็เห็นตัวเองนั่งสมาธิค่ะวันนั้น มันก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะอาการแบบนี้ก็เลยบอกว่าหุยกลัวกลัวกลัวในใจนะคะแล้วอยู่สักพักหนึ่งมันก็ ที่ จิตเรานะคะมันออกจากร่างที่เห็นเรานั่งสมาธินะคะมันก็แวบเข้ามาแล้วก็หายใจโล่งโอ้ยเข้ามาแล้วไม่ตายแล้วกูไม่ตายแล้วกู <laughs> ทั้งๆที่ก็ปฏิบัติธรรมอยู่นั่งสมาธินะตอนนั้นค่ะ ความกลัวของการนั่งสมาธินะคะมันก็ยังไม่ได้ลดลงแค่กลัวกลัวเฉยๆค่ะแต่ก็ยังนั่งต่อไปนะคะหลังจากทานข้าวเย็นก็มาสวดมนต์นั่งสมาธิประมาณวันหนึ่งก็1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะทุกวันค่ะจนอยู่มาวันหนึ่งค่ะทุกคนคะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ก็นั่งสมาธิดีๆนี่แหละค่ะ มันก็ไม่เคยสงบสักทีตั้งแต่นั่งสมาธิมาไม่รู้มันเป็นอะไรมันไม่เคยนั่งได้เห็นบางคนเขานั่งได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเขาก็นั่งได้แต่ไอเราเนี่ยนั่งไม่ได้สักทีไม่เคยสงบเลยค่ะวันนั้นนั่งอยู่ดีๆวันนั้นเกิดหลับตาค่ะทุกวันไม่ได้หลับตาวันนั้นหลับตานั่งสมาธิ แล้วมันก็เห็นค่ะความคิดค่ะทุกคนความคิดเนี่ยมันจะไหลมาเลยค่ะเหมือนโซ่รถมอไซค์ค่ะโซ่รถมอไซค์มันจะไม่ขาดใช่ไหมคะความคิดเราก็เหมือนกันค่ะ ความคิดมันจะไหลแบบ ให้เห็นเลยค่ะเป็นภาพแบบชัดมากไหลเหมือนโซ่รถมอไซค์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะไหลไปเรื่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆยาวๆไปเรื่อยๆแบบนั้น จนสะดุ้งค่ะสะดุ้งอ๋อนี่เหรอความคิด ในใจนะคะ หลังจากนั้นมันก็ไม่รู้ค่ะว่าจะปฏิบัติธรรมยังไงต่อ ก็เลยเข้าห้องพระกราบพระ ก่อนนอนค่ะก็เลยตั้งจิตอธิษฐานค่ะว่า แด่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอให้ดวงจิตดวงนี้มีดวงตาเห็นธรรมดั่งพระพุทธเจ้าเห็นธรรมด้วยเถิดเห็นแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆ และ เมื่อเข้าใจแล้วจะบอกสอนต่อให้คนอื่นแบบง่ายๆเห็นธรรมง่ายๆ มีดวงตาเห็นธรรมดั่งที่พระพุทธเจ้าเห็นค่ะก็พูดแบบนี้แล้วก็กราบกราบกราบ3ครั้งนอนค่ะ เช้ามานะคะวันรุ่งขึ้น เดินไปทำงาน รู้ไหมคะทุกคน มันก็มีความคิดแวบขึ้นมา ใจเนี่ยมันพูดขึ้นมาเลยว่าความคิด และความคิดนะมันชัดชัดมากอย่างจอทีวีเลยค่ะชัดมากไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันคือความคิด แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันให้ดูความคิด เพียงแค่ว่าเห็นความคิดเฉยๆค่ะในขณะทำงานเนี่ยค่ะรู้แค่ว่า มือเนี่ยไปหยิบจับอะไรก็รู้ เอ็นซ้ายเอ็นขวาตัวเอ็นไปเอ็นมาก็รู้ หยิบโน่นนี่นั่นก็รู้ก็ทำแบบนี้ค่ะอยู่ตลอดนานหลายเดือนเหมือนกันค่ะจนอยู่มาวันหนึ่งค่ะ ในขณะที่เรา ทำงานอยู่เนี่ยก็ดูก็รู้มันไปมันก็แยกออกจากกันค่ะกายสังขารนี่มันแยกออกจากกัน ใจนี่ข้างในนี่ค่ะมันยิ้มล่าเลยค่ะยิ้มแบบมีความสุขมากในเวลานั้น มันเกิดขึ้นชั่วลัดนิ้วค่ะ สภาวะที่เกิดขึ้นตอนนั้นยังไม่รู้นะคะว่ามันคือสภาวะธรรม แต่ก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะกับเรานะแค่นั้นค่ะยังไม่รู้อะไรเลยดูการทำงานของกายนี้มาเรื่อยๆค่ะจนเมื่อปลายปีที่ผ่านมาปี67ค่ะประมาณเดือนตุลาคมถ้าจำไม่ผิดก็เจอพระอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ ก็เห็นท่านพูดอุ้ยท่านพูดตรงกับใจแล้วเป๊ะเลยตรงตรงหมดเลย ข้างในเนี่ยมันบอกว่าใช่ค่ะ ก็เลยเข้าไปสอบถามท่านกราบสอบถามถามท่าน ท่านก็เมตตาค่ะตอบให้ ก็ถามทั้งหมดเลยอาการที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรเพราะว่าเราไม่รู้ไม่เคยมีครูบาอาจารย์สอนท่านก็บอกว่ามันคือสภาวะธรรมนะทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดกับเราเยอะมากเลยค่ะถ้าจะเล่านี่ก็คงไม่หมด มันเกิดเยอะมาก ตั้งแต่นั้นมาก็เลยรู้ว่าสภาวะที่เกิดมันคือสภาวะธรรม จากที่เราปฏิบัติธรรมโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเราปฏิบัติธรรม ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันบอกว่าความคิดแต่ไม่ได้ดูความคิดนะคะแค่รู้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 อย่างเดียวรู้มือขยับกายขยับรู้อย่างเดียวแค่นั้นนะคะตอนนั้นนะคะได้ฟังธรรมของพระอาจารย์ท่านนี้อยู่หลายเดือนค่ะ ประมาณ 5-6 เดือนได้ค่ะ วันหนึ่งก็ไถฟีดไปเรื่อยๆก็ฟังธรรมแบบนี้ค่ะก็ไปเจอ คลิปคลิปหนึ่งค่ะเรื่องอนัตตาพอดีเราอยากรู้เหมือนกันว่าอนัตตาเนี่ยมันคืออะไรนะคะก็ได้ฟังคลิปนี้ของพระอาจารย์ธีระพระไร้นามเนี่ยค่ะ มันตอบโจทย์มันใช่ทุกอย่าง มันใช่ทุกอย่างเลย ตัวรู้ข้างในมันบอกว่าใช่ ก็เลยเริ่มฟังค่ะ เริ่มฟัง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 ไปก็เข้าใจค่ะ เข้าใจเข้าใจ ฟังเข้าใจปุ๊บมันก็จบปั๊บ เข้าใจปุ๊บมันก็จบปั๊บ มันจะไม่จำต่อ มาคิดต่อวนๆ มันจะฟังไปเข้าใจแล้วก็จบทันที มันจะเป็นอยู่แบบนี้เนืองๆค่ะ ถ้าเวลาฟังธรรมนะคะ พอฟังธรรมจบค่ะ เรื่องอนัตตา ท้ายคลิปเขาจะบอกว่า ถ้าสนใจฟังธรรมะให้ติดต่อแอดปัญญา9ก็ไม่ลังเลสงสัยเลยค่ะ ก็กดแอดปัญญา9เข้ามาใน บ้านปัญญาวิมุตตินี่เลยวันนั้นเลยค่ะ เมื่อแอดเข้ามาแล้วนะคะ ก็เจอแอดมินท่านหนึ่งค่ะ ท่านให้ความรู้ดีมากค่ะ ท่านให้ความรู้ดีมาก ท่านก็ ส่งเป็นอะไรนะคะ เป็นคลิปค่ะ คลิปขอขมากรรมค่ะ คลิปแรกเลยได้ฟัง โอ้ย พอได้เปิดฟังปุ๊บ มันเป็นคลิปสั้นๆค่ะ มันกินใจมากเลย เริ่มสวด เริ่มเปิดปุ๊บ สวดปั๊บ น้ำตาไม่รู้มันไหลออกมาจากทางไหน ร้องไห้ ร้องไห้มากๆเลยค่ะ ร้องไห้เหมือนพระอาจารย์บอกว่าเด็กร้องไห้ อยากกินไอติมยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ร้องไห้แล้วก็เลยคิดในใจว่าโห พระอาจารย์ท่านนี้ต้องมีอะไรดีๆมากกว่านี้แน่ แค่บทสวดบทแรกที่ท่านแอดมินส่งให้เรา แล้วลองยังร้องไห้ขนาดนี้เลย เราต้องตามเข้าไปฟังข้างในแอดปัญญา9ก็คิดอย่างนี้นะคะ แล้วท่านแอดมินท่านนี้ท่านก็ส่งคลิปค่ะ ของคนใหม่นะคะ5คลิปให้ฟัง ก็ไล่ฟังจนจบ ไล่ฟังจนจบ อยู่ตรงนี้ฟังตรงนี้ประมาณ เกือบเดือนค่ะ เกือบเดือน ท่านแอดมินก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นอยากช่วย พระอาจารย์ทำงานไหม คำว่าอยากช่วยพระอาจารย์ทำงานไหมเนี่ย มันแวบขึ้นมาในใจเลยค่ะ เพราะเคยตั้งจิตอธิษฐานก่อนเจอพระอาจารย์แล้วว่า ถ้ามีดวงตาเห็นธรรมเนี่ย จะช่วยคนอื่นให้เห็นธรรม ให้แจ้งในธรรมแบบง่ายๆเหมือนตัวเองเลยแบบนี้ ก็เลยรับคำค่ะ รับคำท่านแอดมินก็เลยท่านก็เลยส่งไปในห้องอนุบาลนักรบ ก็ไปอยู่ในห้องอนุบาลนักรบ ก็ไปเจอพี่ๆค่ะ โอ้ยให้ความสำคัญกับน้องๆ คนใหม่มากๆเลยเมตตา สัมผัสได้ถึงความเมตตาของทุกท่านมากๆเลยค่ะ ไปอยู่ในนั้นอีกก็ประมาณ นานเหมือนกันค่ะ ประมาณ เกือบเดือนหนึ่ง ก็ได้ย้ายไปอยู่ห้อง ต่อไปก็คือห้องอาจารย์หญิงหญิงค่ะ ตอนนี้ มาอยู่ห้องอาจารย์หญิงหญิง อาจารย์หญิงหญิงก็ให้ความรู้ให้ธรรมะโอ้ยเข้าถึงใจกินใจมากเลยค่ะ อยู่ในห้องแต่ละห้องนี้ร้องไห้น้ำตาแตกก็ไปหลายรอบมาก เลยอยากชวนชวนค่ะ กัลยาณมิตรธรรมนะคะ ถ้าได้ฟังได้เห็นคลิปนี้นะคะ อยากชวนชวนมา ฟังธรรมะท่านพระอาจารย์ค่ะ ผู้ให้แบบไม่มีประมาณค่ะ ในห้องนี้ไม่มีการเรี่ยไรเงินทองทั้งสิ้นนะคะ ขอเชิญชวนมา รับธรรมะด้วยกันค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ